พระอาจารย์คะขอโอกาสด้วยค่ะ
อืม อืม
พอดีนอนไม่ค่อยหลับอะค่ะ
นอนไม่หลับเหรอ
ค่ะสวดปฏิจจะแล้วอะไรก็แล้วค่ะ
เหรอ
หลับหลับตื่นตื่นค่ะ
อืม เหรอ อ๋อ
ทานยาอยู่อะค่ะเป็นเดือนแล้ว
ทานยาอยู่อืม
หมอบอกเป็นโรคเครียดวิตกกังวลนะคะ
อืม คิดเยอะหรือเปล่าล่ะมีอะไรต้องคิดต้องกังวล ใช่ไหม แล้วรู้ลมหายใจอยู่เรื่อยๆไหมหมั่นทำ
นอนไม่หลับก็ทำ
อืม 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 ทำสมาธิบ้างไหม ได้ทำบ้างไหม ไม่ค่อยได้ทำ น่าน่าจะทำน่าจะทำสมาธิเพิ่ม คือคนจะหลับเนี่ยจิตต้องอยู่กับกายไงถ้าโยมคิดเยอะเนี่ยมันจะไม่หลับ ทีนี้การการจะหยุดคิดได้เนี่ยจิตต้องมาอยู่กับกาย นะเอาจิตอยู่กับกายวิธีเอาจิตอยู่กับกายก็คืออานาปานสติ พอเราทำบ่อยๆเนี่ยทำบ่อยๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะจะสงบลง มันจะฟุ้งน้อยลง หรือเวลาเราเราใช้ชีวิตทั่วๆไปก็ได้ เวลาเราคิดอะไรเนี่ยเรารีบทิ้ง อย่าไปสนใจอย่าไปอยากคิด อยากที่จะรู้ลมหายใจแทน ฝึกดึงจิตกลับมากลับมาบ่อยๆ เป็นการสังวรสำรวมอินทรีย์ คนทำสมาธิ บ่อยๆเนี่ย จะไม่มีปัญหาเรื่องหลับ จะหลับง่ายหลับลึก แล้วก็หลับก็รวดเดียวไม่ค่อยฝัน นะจะฝันน้อยมาก คือจิตมันจะไม่ค่อยฟุ้งอืมนะ ต้องลองฝึก
คิดว่าสวดมนต์สวดปฏิจจะอะไรอย่างเดียวแล้วน่าจะได้อยู่ค่ะแต่ก็ยัง
สวดปฏิจจะมันก็ได้ระดับหนึ่งนะมันคือลด
แต่ต้องนั่งสมาธิต่อใช่ไหมคะ
ต้องทำสมาธิด้วย
อ๋อสักประมาณเท่าไหร่คะ
นะ ก็ลองสั้นๆก่อน
สามสิบ
ลองสั้นๆสัก จริงๆพระเจ้าเนี่ยขอวันละชั่วลัดนิ้วมือนะ แต่ถ้าเราได้มากกว่านั้นเนี่ยมันน่าจะดีกว่า พระองค์บอกจะป่วยกล่าวไปยายถึงเมื่อกระทำให้มาก นะเราทำสักวันละสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงเนี่ย แล้วพระองค์ก็ให้แบ่งเวลาเป็นเช้ากลางวันเย็น คือมันต้องฝึกสร้างความคุ้นเคยในการดึงจิตกลับไง พระโยมโยมสัจชายะเนี่ยมันก็ได้ระดับหนึ่งละ มันมีใจจดจ่ออยู่กับสิ่งสิ่งนี้ละ มันลดความฟุ้งไปได้ระดับหนึ่งละ ทีนี้มันต้องฝึกมากกว่านั้นอีกนิดหนึ่ง ให้แบบว่า ไม่ ไม่ต้องมีการพูดไม่ต้องมีการคิดน่ะ เวลาอยู่กับลมเนี่ยมันจะหยุดคิดหยุดพูดในใจ ต้องไม่มีคำพูดในใจรู้สึกแค่ลม ที่กำลังไหลเข้าไหลออกเฉยๆอืม นะ น่าจะได้นะน่าจะฝึกได้นะ ก็ มีหลายคนที่นอนไม่หลับจนแบบว่าขอบตาดำคล้ำไปหมดแล้วนะ แล้วก็ทานยาก็แนะนำเข้าไปเขาก็นั่งสมาธิไปเรื่อยๆเขาก็ต่อมาเขาก็หลับได้เป็นปกติ แล้วก็ก็บอกว่ายาก็เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทานละอืม ก็นั่งสมาธินี่แหละ นะอืม ดูลมหายใจเข้าออก แรกๆมันก็ยากหน่อยมันจะฟุ้งแล้วก็คอยดึงกลับมาดึงกลับมา ก็อันนี้ต้องฝึกฝึกเพื่อให้สร้างอุปนิสัยใหม่ นิสัยของปุถุชนทั่วไปเนี่ย สัตว์มันจะคอยยึดติด จับยึดวิญญาณดวงใหม่ตลอดไง ทีนี้จิตมันเกิดดับตลอดจิตมันไม่ได้นิ่ง ธรรมชาติของจิตเนี่ยมันจะดับมันจะเกิดมันจะดับจะเกิด ดังนั้นถ้าเราไม่ไม่ฝึกฝนเนี่ย มันจะไหลไปตามอารมณ์ มันก็จะไม่มีที่จบไงคิดเรื่องนี้จบไปเรื่องนั้นเรื่องนั้นจบไปเรื่องนี้มันจะจะฟุ้ง พระองค์จะเปรียบเหมือน การที่บุรุษจับสัตว์หกชนิดมาผูก เอาเชือกแล้วมาผูกเป็นปมในท่ามกลาง นะ อันนี้ปุถุชนทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วสัตว์ตัวใดที่มีกำลังมากมันก็จะดึงสัตว์ตัวอื่นไป อายตนะใดที่มีกำลังแรงอยู่มันก็จะดึงไป เราก็จะคิด วนไปตามอายตนะที่มีกำลังมาก แต่ถ้าเอามาอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักเนี่ยคือ กายคตาสติอาศัยกายของเราเนี่ย เป็นหลัก เป็นที่ยึด ของใจ เอาใจมาตั้งอยู่กับกาย และส่วนไหนของกายที่พระองค์แนะนำก็คือลมหายใจ ลมหายใจเข้าออก นะอืมเนี่ยตัวเนี้ย จะมีประโยชน์มากนะลองลองทำดู นะอืม เช้าสิบนาทีก็ได้กลางวันสิบนาทีเย็นสิบนาทีแต่ถ้าได้มากกว่านี้ก็ดีเอาน้อยๆก่อน นะอืม เนาะลองดูเนาะ
ขอบคุณเจ้าค่ะ
อืมแล้ว มาบอกผลด้วยนะอืม จะได้ช่วยติดตามนะอืม